สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของทางคีแรน เทียร์นีย์นะครับที่มีการปลุกเร้านะครับผมพูดให้กำลังใจนักเตะภายในทีมนะครับผมว่าฤดูกาลนี้เราต้องเอาให้ได้ครับผมอันดับ 4 หรือแม้กระทั่งการกระโดดกลับไปขึ้นไปอยู่อันดับ 3 ใน Premierleague ให้ได้ เพื่อคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าให้ได้ครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนของทางคีแรน เทียร์นีย์นะครับที่มีการพูดปลุกใจแล้วก็บอกถึงลักษณะทีมอาร์เซนอลณขณะนี้ครับ เทียร์นีย์ออกมาพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่าพวกเรารู้ว่าเราจะทำอะไรพวกเรารู้และรู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรแล้วก็รู้อีกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆแต่แล้วก็ตามนะ พวกเราเนี่ยก็เป็นคนที่คิดในแง่บวกแล้วก็มีความเชื่อพวกเรารู้ดีว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่มีนักเตะที่อายุยังน้อยอยู่แต่พวกเราก็เชื่อว่าเราสามารถทำมันได้และมันก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่คือบทสัมภาษณ์ของว่าที่กัปตันของสโมสรอาร์เซนอลณขณะนี้ครับ คิดว่าเหมาะสมนะผมสำหรับฤดูกาลหน้าหากอเล็กซองลาเซตย้ายทีมไปว่าตอนนี้นะครับผมอเล็กซองลาเซตก็เป็นกัปตันทีมของอาร์เซนอลณขณะนี้ใช่ไหมครับรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆที่มีแววที่จะถูกแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมของอาร์เซนอลในอนาคตไม่ว่าจะเป็นทางมาร์ตินโอเดนการ์ด เพื่อนๆคิดว่าใครเหมาะสมจะเป็นกัปตันทีมส่วนตัวผมคิดว่าคีแรน เทียร์นีย์ก็ดู hard man ดูเหมาะสมดีครับสู้เพื่อทีมถึงตัวจะไม่ใหญ่มากแต่เมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีเรื่องมีราวภายในสนามเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะบวกเป็นคนแรกเสมอนะฮะจบจากบทสัมภาษณ์และคำพูดปลุกใจของทางคีแรน เทียร์นีย์นะครับผมไปกันต่อครับไปดูข่าวเกี่ยวกับนักเตะตัวยืมของเราอย่างทางฟาโลดินบาโลกันนะฮะที่ตอนนี้ก็เป็นผู้เล่นตัวหลักของทางสโมสร มิดเดิลสโบไปแล้วนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าทางฟาโลดินบาโลกันนั้นจะลงสนามเพียงแค่ 45 นาทีก็สามารถช่วยให้มิดเดิลสโบนั้นเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผมคู่รักคู่แค้น เพื่อนบ้านที่น่ารำคาญในกรุงลอนดอนของเราด้วยสกอร์ 1-0 ครับแล้วก็มีลูกทักษะยากๆผมที่ทางฟาโลดินบาโลกันนั้นเลี้ยงผ่านในรับของทางสเปอร์อย่างขาดลุ่ยขาดกระจุยครับผม ก็จะเป็นวิดีโอตัวนี้ครับผม ที่ฟาโลดินบาโลกันเนี่ยเลี้ยงฮะโห ยอดมากๆครับ ว่าลงมาป่วนแนวรับของสเปอร์ได้อย่างดีฮะในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ในความคิดส่วนตัวผมก็มองว่า เสียดายนะผมอยากจะให้ทางสเปอร์เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบลึกๆนะครับเพราะว่าจะทำให้สเปอร์เนี่ยมีสมาธิ อยู่กับ2ทัวร์นาเมนต์นะฮะไม่มีสมาธิมากพอที่จะขับเคี่ยวแย่งชิงอันดับ4กับทางอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกให้ทางสเปอร์นั้นไปพะวงกับถ้วยเอฟเอคัพนะครับผม โปรแกรมก็มากขึ้นนักเตะก็ล้ากว่าเดิมฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับผมเราจะมีเกมตกค้างที่ต้องเจอกับทางสเปอร์ด้วยนะครับก็ถือว่าเสียดายเหมือนกันครับผมอยากให้สเปอร์เข้าสู่รอบลึกๆครับอันนี้ผมอาจจะมองอีกมุมหนึ่งนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงประเด็นตรงนี้คิดว่าสเปอร์นั้นควรผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่าหรือว่าโอเคแมนๆสู้กันเต็มที่ในศึกพรีเมียร์ลีกก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของสเปอร์ตกรอบผมด้วยน้ำมือของทางมิดเดิลสโบรนะครับไปกันต่อครับไปดูข่าวเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับทาง Twitter ที่มีชื่อว่า Gunners ครับได้มีการเปิดเผยทีมที่เราจะต้องเจอในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อีก5เกมถัดไปนะครับเริ่มต้นที่บุกไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับเกมต่อมาครับเล่นในบ้านเจอเลสเตอร์ เล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลออกไปเยือนแอสตันวิลล่าแล้วก็สุดท้ายครับเกมที่5ออกไปเยือนคริสตัลพาเลซครับ ก็ถือว่าเป็นเกมหนักหลายเกมเหมือนกันครับผมมองว่าเกมกับทางวัตฟอร์ดน่าจะเก็บแต้มได้นะครับเกมกับทางเลสเตอร์ก็น่าจะเก็บแต้มได้เหมือนกันแต่อาจจะชนะเพียงแค่เฉือนๆนะครับเพราะว่าเลสเตอร์ช่วงนี้ก็เริ่มจะกลับมาเล่นได้คงเส้นคงวาเหมือนเดิมแล้วนะครับลิเวอร์พูลนี้ขอแค่เสมอก็พอครับส่วนแอสตันวิลล่าเราบุกไปเยือนก็มีโอกาสเสมอเหมือนกันครับคริสตัลพาเลซครับผมเกมสุดท้ายใน5นัดนี้ก็ประมาทไม่ได้ครับผมเพราะว่าเราก็เคยเจอทีเด็ดของทางวิลเฟรดซาฮาใช่ไหมครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับว่า15คะแนนนั้นอาร์เซนอลจะสามารถเก็บได้กี่คะแนนครับ เพื่อนๆลองคิดคำนวณดูครับว่าจะสามารถเก็บได้กี่คะแนนก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวโปรแกรม5นัดถัดไปของทางอาร์เซนอลนะครับไปกันต่อครับไปดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับผมอันนี้ก็เป็นสื่อที่น่าจะออกแนว gossip นะครับผมสื่อที่มีชื่อว่าฟาเซเจสครับออกมารายงานข่าวว่าโจนาธานเดวิดนะครับผมเป็นเป้าหมายหลักที่ทางอาร์เซนอลนั้นจะดึงเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับผมตัวนักเตะก็ออกมาสัมภาษณ์ว่า เขาเนี่ยพร้อมย้ายทีมอยู่แล้วแต่ตลาดหน้าหนาวเนี่ยขอไว้ก่อนขออยู่ช่วยทีมริวจนจบซีซั่นจนจบฤดูกาลส่วนซัมเมอร์หน้าก็พร้อมที่จะเปิดกว้างรับ ข้อเสนอจากทีมอื่นๆทั่วยุโรปนะครับ ก็ถือได้ว่าเนื้อหอมมันเกินครับผมสำหรับทางนักเตะ อย่างทางโจนาธานเดวิดครับเมื่อมาดู มูลค่านักเตะจากทางเว็บไซต์ Transfer Market นะครับผมจะเห็นได้ว่านักเตะทางโจนาธานเดวิดนะครับสัญญาถึงปี 2025 ครับผมจบฤดูกาลนี้เหลือสัญญา 3 ปี อายุ 22 ปี ค่าตัวนะครับผมมีค่าตัวที่ประมาณ 50 ล้านยูโร ผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับลงเล่นไป 7 เกมทำไป 3 ประตู ในลีกเอิงฝรั่งเศสครับลงเล่นไป 26 เกมทำไป 12 ประตูก็ถือได้ว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องเหมือนกับผม มีการระบุว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นกองหน้าที่สามารถขยับมาเป็นตัวเชื่อมกับ แนวรุกตรงกลางสนามของเราได้ครับผมเชื่อมกับมาร์ตินโอเดนการ์ดแม้กระทั่งเชื่อมกับปีกสองข้างอย่างทางมาติเอลี่รวมไปถึงบูโยซาก้าได้ด้วยครับผมเป็นกองหน้า false nine ฮะก็ถือได้ว่าตรงสเปคอายุยังน้อย แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ทางอาร์เตต้าพยายามที่จะผลักดันลากาเซตให้ทำได้แบบนั้นอยู่ครับผมแต่ จำนวนการทำประตูของลากาเซตนั้นก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างมากสักเท่าไหร่ครับ อาจจะมีประโยชน์ในการเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมแต่ผมก็มองว่าลากาเซตนั้นต้องปรับปรุง โอกาสในการทำประตูให้เพิ่มมากขึ้นครับก็คือถ้ามีโอกาสนั้นต้องทำประตูให้ได้ครับผมก็ถือได้ว่าโจนาธานเดวิดนั้นเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆอยากได้นักเตะอย่างทางโจนาธานเดวิดเข้ามาร่วมทีมหรือเปล่าหรือว่าไปทุ่มซื้อสตาร์ดังๆในตำแหน่งศูนย์หน้าเข้ามาร่วมทีมดีกว่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับ